กางปีกขึ้นด้วย เอาปลายเท้าลงลูก เอาปลายเท้าลง เออ ไป เอาปลายเท้าลง มา คนต่อไป น้อง เออ กางปีก ไม่ต้องไปเกร็งตัว เอามา ตุ้มตาม เออ ใครก็ได้มาเร็ว ปึ๊บ โยก ปั๊บ นั่นแหละ เออ ปึ๊บ มาไว้นิดนึง ปึ๊บ <laughs> ตูมตามมา เร็ว เออ กางปีกขึ้น กางปีกขึ้น เอามา แบม ดูบุคลิกพี่เขาเห็นไหม เขาย่อเข่าลง เห็นยัง เห็นปะ ดูเขาคาไว้นิดนึง เอาปลายเท้าลง ส้นเท้าเราไม่ถึงพื้น ปึ๊บ มา คนต่อไปใคร เร็ว เออ ปึ๊บ ย่อเข่าลง โยกตัวหน่อยนึง ไปเร็ว เออ ไป เอาคนต่อไปใคร มาเร็ว เอาปลายเท้าลง ปลายเท้า ส้นเท้าไม่ถึงพื้น นี่ไง โอเค เริ่มเป็น เห็นไหม บุคลิกถูกต้อง มาดู ต่อไป ปึ๊บ เออ บุคลิกถูกต้อง เห็นไหม เออ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ไม่ต้องเกร็ง เอาไปแล้ว ปึ๊บ เออ เนี่ย เห็นยัง ปึ๊บ ปึ๊บ ปัง ไป ปึ๊บ มา แบมมา ตามมา เอา ต่อไปตามมาเลย เร็ว ตามมาเลย ตามมา มา ตามมา ตามมา ตามมาเลย ตามมาเลย ไป เร็ว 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 อีกสองรอบ ไป เร็ว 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 ตามมาเลย แบมรอก่อน รอน้องก็ก่อน เออ น้องก็ยังไม่คล่อง เอามา เอามา แบมมา เออ เอาปลายเท้าลง ไป เอาปลายเท้านั่นแหละ เออ ไป ไปเลย ไปเลย มา ไป ปึ๊บ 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 เออ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาอีกรอบหนึ่ง ไป มา เออ